และผมเรียนกับพี่น้องว่า ตั้งแต่สงกรานต์เลือดปีห้าสอง ถึงเหตุการณ์ สิบ เมษายนถึง สิบเก้า พฤษภาคมปี ห้าสาม วันนี้มันเป็นคำตอบอย่างชัดเจนว่า สิ่งที่คนเสื้อแดงถูกสร้างสถานการณ์นั้น เป็นฝีมือของไอ้พวกนี้ทั้งสิ้น เพราะ นายสุเทพเทือกสุบรรณ กล้าทำทุกเรื่องล่ะ กล้ายึดหน่วยงานราชการเสื้อแดงไม่เคยกล้ามาก่อน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นรถแก๊สที่สามเหลี่ยมดินแดง ซึ่งขณะที่มาจอดไม่มีคนเสื้อแดงเหลืออยู่นั้นก็ฝีมือไอ้พวกนี้ทั้งนั้น เผาเซ็นทรัลเวิลด์ก็ไอ้พวกนี้ทั้งนั้น เผาศาลากลางยัดเยียดความผิดให้กับพี่น้องเราก็ไอ้พวกนี้ทั้งนั้น ฆ่าประชาชนและพยายามยัดเยียดชายชุดดำความจริงและมึงไอ้ชายใจดำทั้งนั้นพี่น้องที่เราทั้งหลาย ผมเรียนกับพี่น้องไงครับว่า ความจริงมันถึงบางอ้อ